เจ้าหน้าที่ DSI ร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนนำหมายจับจากศาลอาญาเข้าควบคุมตัวชายไทยอายุ 38 ปี และหญิงชาวลาวอายุ 50 ปีในบ้านพักพื้นที่ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย หลังสืบทราบว่ามีพฤติกรรมนำพาหญิงชาวไทยหลบหนีข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งประเทศลาว เพื่อทำงานคอลเซ็นเตอร์ก่อนหน้านี้เมื่อปลายปี 2564 หญิงไทย 3 คนได้ขอความช่วยเหลือไปยังมูลนิธิพิทักษ์สตรี และ DSI ว่าได้รับการติดต่อจากนายหน้าให้ไปทำงานที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำแขวงบ่อแก้วประเทศลาว โดยมีคนพาลักลอบหลบหนีลงเรือแม่น้ำโขงข้ามไปยังเมืองต้นผึ้ง แต่เมื่อไปถึงกลับถูกบังคับให้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ romance scam หากไม่ยอมก็จะถูกทำร้ายร่างกายและข่มขู่บังคับให้ขายบริการทางเพศ ด้านเจ้าหน้าที่ DSI พบว่าเข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ จึงประสานหน่วยงานต่างๆ จนช่วยเหลือผู้เสียหายได้สำเร็จ ก่อนที่จะรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหา 5 คน โดยผู้ต้องหาที่จับกุมได้ 2 คนทำหน้าที่พาคนไทยหลบหนีข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งลาวมาแล้วหลายครั้งค่ะ